สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับ ผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง After the Match นะครับ ประจำวัน ศุกร์ที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้เราก็มาพูดคุย หลังเกมนะครับ ผมสุดอับอายนิดนึงนะนะครับ ผมถ้าใครตื่นมาดูนะครับ ผมแล้วก็ คงจะทำใจหลับข่มตาหลับลำบากเหมือนกันนะนะครับผมถึงแม้เกมแรกๆเราจะชนะมานะครับ แต่ว่า เลกสองนี่แบบ โอ้โหผมว่าแย่กว่าเลกแรกอีกนะ ถึงแม้เลกแรกมันอาจจะไม่ได้ต่างกันมากกับเลกนี้นะในการเล่นนะแต่ว่าเราได้สามประตู คือมันมียังมีทำเกมรุกบ้างครับแต่ว่า นัดนี้นี่แบบโอ้โห ความมุ่งมั่นผิดกันอ่าผมต้องพูดคำนี้แล้วกัน ความมุ่งมั่นที่แบบ อยากจะเอาชนะอยากจะเล่นนะครับเออเอาแค่นั้นแล้วกัน ชนะไม่ชนะเนี่ยคือเขารู้เขารู้ตัวอยู่แล้วนะสำหรับลีเกียวอร์ซอที่แบบ ถ้าบุกมาเยือนเชลซีมันก็แบบ ชนะอาจจะ พอหรือไม่พอเนี่ยไม่รู้เพราะว่าเขาแพ้เพราะเขาแพ้เรามาศูนย์ ศูนย์ต่อสามนะครับ แต่ว่าเกมนี้เนี่ยโอ้โหแบบ คือถ้าชนะผมไม่แปลกใจนะ ถ้าใครดูเต็มเกมนะครับแล้วก็ดูนั่งดูแบบผมเนี่ยนะครับ เพราะว่า เขามาเพื่อ เอาชนะครับถึงแม้จะเล่นในบ้านเชลซีก็ตาม แล้ววันนี้คนดูในสแตมฟอร์ดบริดจ์น้อยนะครับเพราะว่าเห็นอัฒจันทร์ฝั่งทีมเยือนเนี่ยรู้สึกว่าชั้นล่างมันจะโล่งด้วยนะครับผมแล้วก็จะมี ที่นั่งอะไรสแตนอะไรเงี้ยอาจจะโล่งๆไปหน่อยด้วยซ้ำนะครับผมแต่ว่า ก็ตามนั้นนะครับแฟนบอลลีเกียวอร์ซอเข้ามาเชียร์ มาอะไรต่างเสียงเนี่ยเสียงเชียร์นี่ดังกว่าแฟนเชลซีอีกนะ อ่า ผมไม่ค่อยได้ยินเสียงแฟนเชลซีมากขนาดนั้นนะเวลาดูถ่ายทอดสดนะมันจะฟังดูเบาๆไปหน่อยอะไรอย่างนี้แต่ว่าถ้าใครดูเต็มเกมเนี่ยก็ คือเราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าอ่ะถ้าเขาชนะนี่ไม่เขาก็สมควรได้ไปสำหรับชัยชนะในค่ำคืนนี้ครับสำหรับลีเกียวอร์ซอส่วนเชลซีเนี่ย ถ้าชนะมันแบบ ชนะแบบหยีอ่ะเข้าใจไหมโอ้โหเล่นอย่างนี้แล้วชนะแล้วอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าคือแพ้เนี่ยถูกต้องแล้วก็คือสมควรกับที่การเล่นของคุณเล่นเป็นแบบนี้เอง มันสมควรแล้วที่คุณแพ้ นะครับดังนั้นเนี่ยก็มันไม่มีข้อแก้ตัวใดๆทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวผมให้ไปฟังบทสัมภาษณ์แล้วกันช่วงท้ายนะแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวในครึ่งแรกจะเล่าบรรยากาศในเกมก่อนบรรยากาศในเกมเนี่ยครึ่งแรกเชลซีอาจจะดูดีกว่าในครึ่งหลังนิดนึงแล้วกันเพราะว่าโอกาสยิงมีเยอะ ครึ่งหลังเนี่ยโอกาสส่วนใหญ่จะทิ้งๆขว้างๆยิงไปงั้นๆนะครับ แต่ครึ่งแรกเนี่ยเปิดเกมมาเชลซีเริ่มก่อนนะครึ่งแรก ก็ได้จังหวะเอ็นคุนคูบล็อกลูกเปิดของลีเกียวอร์ซอได้แล้วก็บอลไปหาโคพาเมอร์ลากไปแล้วก็เลือกยิงเสาแรกนะเพราะว่าเชลซีบุกจากขวาไปซ้ายในครึ่งแรกคือหลุดไปทางซ้ายนะครับแล้วก็เลือกยิงยัดเสาแรกแต่กลายเป็นเหินข้ามคานไปหลุดกรอบไป แล้วก็ มีจังหวะแจ็คสันเนี่ยมงชงให้ซานโชได้นะมงชงได้แล้วก็ ซานโชตบเข้ากลางเอ็นคุณครูยิงยิงไม่ค่อยแรงครับยิงแล้วติดเซฟนิดนึงแล้วก็โคพาเมอร์ซ้ำไม่ดีเงี้ยคือมงจะพยายามซ้ำให้เร็วอ่ะก้มลงไปมงเลยแต่ว่าก็ยังเข้ามือผู้รักษาประตูยังติดเซฟเหมือนเดิมนะครับผมนะก็ไม่มีอะไรก็เข้ามือผู้รักษาประตูไป แล้วก็ มานาทีที่แปดครับ ทางลีเกียวอร์ซอขึ้นนำแบบ พลิกล็อกเลยนะครับในครึ่งแรก เป็นจังหวะที่เขาหลุดมาครับแล้วก็ เป็นจังหวะหลุดไปทางทางซ้ายมือของเขาแล้วก็ เบอร์เจ็ดอ่ะผมจำชื่อเขาไม่ได้แล้วเดี๋ยวนะ เพิร์คฮาร์ดอะไรเนี่ยที่เป็นกองที่เล่นหน้านะผมที่ผมถ้าถ้าเราถ้าผมเปิด line up ให้ดูเนี่ยเดี๋ยวก็ คือเขาเล่นอยู่กองหน้า เพิร์คฮาร์ดอะไรสักอย่างเนี่ย ถึงบอลก่อนยอร์เกนเซ่นแล้วก็ โดนรวบไปผู้ตัดสินไม่รอช้าก็เป่าจุดโทษ แล้วก็ ลุกขึ้นมาสังหารเองแล้วแล้วก็ยิงเข้าไปยิงไปทางซ้ายแต่ว่ายอร์เกนเซ่นพุ่งถูกทางนะแต่ว่าเวลา คือจะปัดบอลมันปัดไม่พ้นอ่ะบอลมันแรงพอสมควรแหละแต่ปัดไม่พ้นนะก็ขึ้นนำไป หนึ่งศูนย์ แบบช็อกๆแฟนเจ้าถิ่นเลยนะของเชลซีเนี่ยสแตมฟอร์ดบริดจ์นี่เงียบเลยนะครับผม ถึงแม้จะนำ สามศูนย์ ก็ตามแต่นี้ไล่มาไงนะครับผมแล้วก็ มีโอกาสอีกนะจากทีมเยือนนะครับก็คือ โมริโมริชิตะอะไรเนี่ยประมาณเนี้ยนักเตะญี่ปุ่นนะครับผมหลุดขึ้นมาแล้วก็ ยิงด้วยขวาหลุดหลุดเสาไกลไปอันเนี้ยคือเกือบได้ลุ้นลูกสองติดๆกันแล้วนะคือได้บุกอะครับหลุดขึ้นมาทางขวาแล้วก็ยิงแต่มันหลุดกรอบไป นะครับผม แล้วก็ มีโอกาสอีกนะนะครับเป็นฟรีคิกแต่ว่าก็ยิงข้ามคานไปสำหรับทีมเยือนนะสำหรับลีเกียวอร์ซอแล้วก็ลิสเจมมีโอกาสได้ยิงนอกกรอบแต่ว่าติดบล็อกนะครับผมพาเมอร์ แต่งบอลให้เอ้แปะแปะให้กับทางคูคูเรย่าด้วยนะคือเล่นชิ่งกันนะเบิ้ลบอลให้ แต่ว่าคูคูเรย่ายิงข้ามคานนะครับผมลูกนี้ เสียดายไปนิดนึงนะผมที่น่าจะยิงได้ดีกว่านี้ จนสุดท้ายครับนาทีสามสิบสองเชลซีมาได้ประตูครับก็คือ ซานโชเลี้ยงขึ้นมาทางขวาครับแล้วก็เลี้ยงดวนจี้นะครับผมเลี้ยงหลอกล่ออยู่สักพักนึง เลี้ยงไปสุดเส้นเกือบจะสุดเส้นแล้วก็ตบเข้ามาตรงกลางคือเรียกเลือกที่จะเปิดเลียดเข้ามาข้างในไม่เปิดโด่งนะเปิดเลียดนะครับผมแล้วก็มาร์คคูคูเรย่าวิ่งสอดขึ้นมาจากไหนก็ไม่รู้ครับวิ่งสอดขึ้นมาแล้วก็แปด้วยขวาเข้าไป นะครับผม ตีเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งก็พอถึงช่วงเวลานะผมว่าอ่ะโอเคพอเสมอปุ๊บเนี่ยอย่างน้อยอ่ะ รักษาสกอร์หรือยิงขึ้นนำได้ก็ดีนะครับผมชนะ สองหนึ่ง ไม่มีไม่มีปัญหาครับมันก็ต้องควรชนะใช่ไหม นะครับผม แต่กลายเป็นว่า เชลซีเริ่มแบบเออระเหย เล่นแบบประมาทติดประมาทพยายามบังบอลเล่นไม่ส่งให้มันเร็วๆนะครับผมแล้วก็บวกกับนักเตะเลเกวอซอพอเข้าในแดนเขาเนี่ยหรือบางครั้งเชลซีเริ่มบิวอัพจากบริเวณหัววงกลมกลางสนามด้วยซ้ำไล่บี้ใส่ครับไล่เพสใส่โทซินกับทางบาเดียชิวอ่ะ แล้วให้ จอร์จอาเชมปงกับลิสเจมจะหุบเข้ามายิงข้างในครึ่งแรกเล่นอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ข้างหน้าขึ้นไปเลยครับพาลเมอร์ พาลเมอร์คูคูเรย่าดิสรีฮอลคูเอ็นคุนคูซานโชเล่นไปเลยครับข้างหน้า พาลเมอร์อะไรเงี้ยเล่นไปเลยนะครับผมขึ้นไปเลย แล้วก็ให้สองคนเนี่ย สี่คนนะครับเล่นกันในครึ่งแรกนะเอาในเฉพาะในครึ่งแรก เล่นกันอยู่สี่คนเนี่ยต่อบอลกันตึ๊ดชิ่งตึ๊ดชิ่งไปชิ่งไปชิ่งมา พอ จวนตัวก็พยายามส่งคืนหลังให้เพื่อนที่ว่างเพื่อนก็ส่งไปวนกันเป็นตัวยูนิดนึงนะครับผมส่งกันไปส่งกันมาอยู่ตรงนั้นนะครับไม่มีจังหวะเจาะเพราะว่าส่งให้คูคูเรย่าก็โดนลุมสองแล้วก็ต้องส่งคืนหลังอะไรแบบนี้นะครับผม แล้วก็มีจังหวะหนึ่งที่เชลซีได้ฟรีคิกนะเปิดไปแต่ว่า ลิเจมเปิดไปเสาไกลแต่ว่าอาเชมปงโหม่งลูกนี้เบาไปหน่อยนะครับผมก็ ไม่มีไม่ได้ลุ้นอะไรนะครับผมแล้วก็ ลูกนี้เชลซีส่งบอลเข้าตาข่ายไปแล้วนะสำหรับสำหรับมาร์คคูคูเรย่าแต่กลายเป็นว่าลูกเปิดของโคพาเมอร์เนี่ย จังหวะเนี่ยคูคูเรย่าเขาเหลื่อมไปแต่ถ้าเอ็นคุนคูเล่นจังหวะตั้งแต่จังหวะแรกถึงบอลก่อนสมมตินะนะ เอ็นคุนคูไม่ล้ำแต่กลายเป็นว่าพอมาดู วี อาร์ เนี่ย เหมือน คูคูเรย่าจะถึงบอลก่อนอันนี้ไม่ค่อยชัดเจนนะแต่ว่ากรรมการดูว่าเหมือนคูคูเรย่าถึงบอลก่อนแล้วก็บอลมันเลยไปหาเอ็นคุนคูแล้วก็ตบเข้ามาให้กับคูคูเรย่าที่อยู่ตรงกลางเนี่ยแล้วก็แปเข้าไปง่ายๆก็เลยถูกจับล้ำหน้าไปอดนำ สองหนึ่ง นะครับผมสำหรับลูกนี้นะยิงเข้าไปแต่ว่าล้ำหน้าซะก่อน เพราะว่าไอ้ลูกเนี่ยคูคูเรย่าล้ำจริงๆอ่าเนี่ยล้ำจริงครับเวลาเช็คดูแล้วตอนพาวเมอร์เปิด ไปทางซ้ายนะครับผมล้ำจริงครับก็จบครึ่งแรกไปครับเสมอ หนึ่งหนึ่ง ครึ่งหลังมาเนี่ย อ่าลูกนี้อาเชมปงพลาดนะครับผมแล้วก็ อ่าถูกตัดบอลแล้วก็ ทำให้เลเกวอซอได้ยิงนะแต่ว่าฉลับออกหลัง เป็นที่มาของลูก สองหนึ่ง ครับก็คือเนี่ยจังหวะนี้แหละ มีจังหวะปะทะนิดนึงสำหรับ ทาง เบอร์สามเขาอะหรือใครสักคนกองหลังอะครับที่มีปากเสียงนี่คือคือคล้ายๆแบบปะทะคารมกับลิสเจมพักหนึ่งแล้วก็คนนี้แหละที่หนีประกบลิสเจมได้แล้วก็ ขึ้นมาทำประตูนะครับผมนะสำหรับ นักเตะคนนี้นะ เดี๋ยวผมดูชื่อนิดนึงนะ เอ่อเนี่ย เบอร์สามอ่ะคาปูดี้อะไรเนี่ยเนี่ยแหละคนนี้แหละที่ทำประตูได้นะครับผมนั่นแหละ คือมันเป็นจังหวะที่ เตะมุมแล้วก็ ยิงยิงยัดเข้ามาข้างในนะครับแต่ว่าบอลก็คือแบบคล้ายๆบอลไม่ได้แรงมากนะครับผมแล้วก็ทำให้นักเตะคนเนี้ยกองหลังของเลเกียวอร์ซอโฉบมงได้ นะครับผมมงสวนตัวยอร์เกนเซ่นเข้าไปเลยนะครับผมนำ สองหนึ่ง ตั้งแต่ต้นครึ่งหลังเลยครับเล่นไปห้านาทีเองนะครับผมหลังจากนั้นเชลซีก็พยายามหาประตูตีเสมอนะครับผม คือวันนี้เกมวันนี้ดูคูคูเรย่าจะเป็นคนที่เด่นมากนะครับผมเท่าที่ดูนะ ดูตลอดทั้งเกม จนถูกเขาถูกเปลี่ยนตัวออกแล้วก็สีหน้าเขาไม่ค่อยไม่ค่อยบอจอยอะครับที่เปลี่ยนเขาออกแล้วทีมโดน ทีมตามอยู่ด้วยอะไรเงี้ยนะครับก็เลยแบบ ค่อนข้างที่จะอารมณ์แบบ คือไม่น่าถูกเปลี่ยนตัวออกประมาณนี้นะครับผมแต่สรุปก็โดนเปลี่ยนตัวออกนะครับผมเอาทางมาโลกุสโตลงมาแทนนะครับผม ก่อนเริ่มครึ่งหลังนะคือเชลซีเปลี่ยนเอาแจ็คสันออกด้วยนะแล้วก็เอาทาริกจอร์จลงมาเล่นแทน ก็คือคราวนี้ก็คือดันให้ เป็นคุณครูไปเล่นหน้าเป้าเออประมาณนั้นแล้วโยกซานโชไปเล่นไปเล่นทางซ้ายแล้วก็ทาริกจอร์จอยู่ทางขวานะครับผมประมาณนี้นะแล้วแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เอามาโลกุสโตลงมาแทนคูคูเรย่าแล้วก็นี่มาดูเอเก้ลงมาแทน อ่าโคพาเมอร์ที่อาจจะโชว์ฟอร์มไม่ค่อยออกด้วยนะนะครับผมสำหรับโคพาเมอร์นะครับผม ก็หุบให้กุสโตมาอยู่ขึ้นทางซ้ายนะครับประมาณนี้แล้วก็ มาดูเอเก้ โยกไปอยู่ทางขวาแล้วก็ให้จอร์จเนี่ยขึ้นไปเล่นหน้าและเอคุณครูอยู่ตรงกลางแทนโคพาเมอร์ไปในครึ่งหลังนะครับผม แล้วก็มีอยู่ลูกหนึ่งที่คูคูเรย่าจ่ายให้ซานโชหลุดมานะแต่ว่ายิงด้วยขวาติดเซฟนะครับผม แล้วก็ซานโชโยนไปให้คูคูเรย่ามงแต่ไม่ได้ลุ้นอะไรนะครับผมลูกนี้นะก็คือหลังจากที่โดน นำสองหนึ่งนะครับแล้วก็สุดท้ายก็โดนเปลี่ยนตัวนะคูคูเรย่าจบจังหวะนั้นไปนะกุสโตขึ้นมาครับแล้วก็ ขึ้นมาทางซ้ายตบเข้ามาตรงกลางบอลมันเลยมานะครับผม มาถึงมาดูเอเก้ที่อยู่เสาไกลแต่ว่าเจ้าตัว half volley แล้วก็ติดเซฟนะครับผม half volley ไม่ได้แรงมากแต่ว่าติดเซฟลูกนี้นะครับผมแล้วก็ จังหวะต่อเนื่องครับเชลซีตัดได้มาดูเอเก้ลากขึ้นมาแล้วก็ล็อกเข้าใน ล็อกเข้าในด้วยซ้ายแล้วก็แบบเข้าซ้ายแล้วก็ยิงแต่ว่า นั่นแหละครับก็ติดเซฟนะครับผมพยายามปั่นแหละแต่ติดเซฟนะครับผม ส่วนเจ้าถิ่นเนี่ยมีมีจังหวะลุ้นนะครับจังหวะหนึ่งก็คือ อ่าโมโมริชิตะนั่นแหละหลุดขึ้นมาทางขวาแล้วได้ยิงนะครับยิงนอกกรอบด้วยนะ ยอร์เกนเซ่นรับรับมือแล้วแบบบอลมันทะลักครับเออบอลมันหลุดอ่ะ ยิงแล้วแบบไม่ได้รับเซฟเข้าซองแต่ว่าบอลมันหลุดไป ดีนะพอตามไปซ้ำเนี่ย คือลูกนี้สุ่มเสี่ยงเกือบจุดโทษอีกครั้งหนึ่งนะครับเออจอร์เกนเซ่นนะครับเกมนี้รู้สึกจะหลุดหลุดไปหน่อยนะวันเนี้ยนะครับผมคือ เกือบไปอ่ะคือมีปะทะหรือมีครับจุดโทษมันก็ให้ได้แต่ว่าลูกลูกนี้เหมือนกรรมการเลือกที่จะไม่ให้ นะครับผมก็เลยรอดตัวไปนะสำหรับเชลซีไม่เสียปะไม่เสียจุดโทษลูกที่สองนะในครึ่งหลังนะครับผมรอดไปเลยนะครับผมแล้วก็ จังหวะหนึ่ง นะครับผมเป็นจังหวะที่ลิสเจมส์อยู่ดีๆก็ตักบอลข้ามกองหลังเลยแต่ว่าลูกนี้ล้ำหน้าจริงๆครับก็คือ บอลโยนให้มาดูเอเก้จ่ายเข้ากลางให้ทาริจอร์จ tap in เข้าไปแล้วนะแต่ว่าลูกนี้มาดูเอเก้ล้ำหน้าจริงๆนะครับผมก็ ไม่ได้ลูกตีเสมอไปสำหรับเชลซีนะแล้วก็ เจ้า ทีมเยือนอ่ะเรียกวอซอขึ้นมาทางซ้ายครับ นะแต่ว่าเปิดบอลไปนะครับขึ้นมาทางซ้ายแล้วก็เปิดไปเสาไกลคือนักเตะเลเกียวอซอประมาณ สามสี่ คนได้ ตอนที่เช็คเช็คดูว่าแบบล้ำหน้าไม่ล้ำตอนโยนไปคือแต่ว่ายังไงถ้าเข้ายังไงลูกนี้ก็ล้ำนะผมล้ำทั้งหมดเลย สามสี่ คนตรงนั้นนะครับผมแล้วก็ ทาริกจอร์จนะครับผม ฝืนลากบอลไปแล้วก็ล้มลงไปนะแต่ว่าบอลไปเข้าทางซานโชนะ แล้วก็ลากเข้าซ้ายนะครับเปิดบอลให้ลุยส์ฮอลมงนะครับผม แต่คือลูกนี้เหมือนมาด้วยเก้กับฮอลไม่ได้ให้เสียงกันอ่ะคือถ้า คือต้องถอยหลังมามงอ่ะฮอแต่ว่าถ้าเลยไปถึงมาด้วยเก้อาจจะดีกว่านี้มั้งแต่ว่าคงไม่ได้ให้เสียงกันก็เลยกลายเป็นฮอมงแล้วก็เข้ามือผู้รักษาประตูไปนะครับผม แล้วก็ ลูกนี้ ทางเรียเกวอซอเปิดเกมมาแต่ว่าโทซินชนะดวลชนะกับอากาศได้ใช่ไหมมงไปให้จอร์จนะครับผมแล้วก็ ทาริกจอร์จลากไปเองแล้วก็ยิงนะครับผมข้ามคานไป นะครับผม แล้วมีจังหวะต่อต่อเนื่องเลยฮะจีสเจมตัดได้ให้ให้ทาริกจอร์จลากบอลขึ้นมานะครับผมแล้วก็ จ่ายให้มาด้วยเก้ตัดเข้าซ้ายยิงเหินข้ามคาน มีอยู่จังหวะหนึ่งครั้งหนึ่งผมจำได้ติดตาเลยคือมาด้วยเก้ไปคล้ายๆเหมือนจะไปไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ที่จอร์จยิงอะนะแต่พอพอตัวเองได้ยิงนะล็อกเข้าซ้ายยิงนู่นไปเลยครับข้ามคานไปไหนก็ไม่รู้เลยนะครับผมนะแล้วก็ ทีมเยือนนะผมเรียเกวอซอมาได้เตะมุมแล้วก็ ยิงจากแถวสองแต่ว่าข้ามคานไปไกลเลยนะผมไม่ได้รู้อะไรเลยนะผมแล้วก็ ลูกเชลซีเนี่ยคือมาลุ้นจังหวะนี้ก็คือ เจมตัดบอลได้แล้วก็จ่ายให้มาดูเอเก้นะครับผมมาดูเอเก้ จ่ายต่อให้เนโต้ที่ถูกเปลี่ยนลงมาในครึ่งหลังนะในช่วงท้ายนะครับผมแล้วก็พาบอลขึ้นไปนะครับผมจ่ายเข้ากลางแต่ว่า นักเตะเลเกวาซอสกัดได้ครับคือสไลด์มาติดบล็อกนะครับผมสไลด์ไม่ให้จ่ายเข้ามาตรงกลางได้นะครับผมแล้วก็ โมริชิโมโมริชิตะก็มีโอกาสอีกนะครับผมยิงไกลแต่หลุดกรอบลูกนี้นะครับผมแล้วก็ ทดสี่นาทีแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะผมก็จบไป เชลซีแพ้ไป หนึ่งสอง แล้วก็แต่สกอร์รวมเนี่ยเชลซี ผ่านเข้ารอบรองนะครับก็คือชนะไปสี่ประตูต่อสองนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับ รูปเกมทั้งหมดตลอดเก้าสิบนาทีนะครับอ่ะดูรายชื่อนะครับผมไปกันเร็วๆนิดนึงนะเพราะว่าเดี๋ยวปิดท้าย เอนโซมาเลสกาสัมภาษณ์นะครับผม เชลซีครับมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนเดิมนะผู้รักษาประตูเป็นยอร์เอนเซนแนวรับก็คูคูเรย่าครับบาเดชิลโทซินแล้วก็อาเชมปงกองกลางเป็นลิสเจมกับดูสบีฮอลนะครับผมแล้วก็เอ็นคุนคูโคพาเมอร์ซานโชหน้าเป้าเป็นแจ็คสันที่วันนี้เล่นไม่ค่อยออกคือมีจังหวะพักบอลให้เพื่อนมีครับแต่ว่าจะไม่ค่อยได้บอลเท่าไหร่นะครับผมเล่นไม่ค่อยออกนะครับผม สำรองเนี่ยก็ เปลี่ยนโควต้านี่สี่คนนะเชลซีก็คือเอา ไทลิกจอร์จลงมาแทนแจ็คสันนะครับผมกุสโตแทนคูคูเรย่ามาดูเอเก้แทนโคพาเมอร์แล้วก็เปโดเนโตแทนซานโชนะครับผม พอเปลี่ยนเนโต้ลงมาเนี่ยเนโต้ขึ้นไปเล่นหน้าเป้าเลย แล้วก็ให้น่าจะเอ็นคุณคูไปอยู่ซ้ายมั้ง นะถ้าจำไม่ผิดนะ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมนึกนิดนึงนะ คือ ตอนแรกเอาจอร์จลงมาแทนแจ็คสันใช่ไหมข้างหน้ามันจะเป็นเอ็นคุณคูแล้วก็เอากุสโตลงมาอีกทีนึง กับกับมาดูเอเก้เนี่ย กุสโตจะเล่นตรงคูคูเรย่านะครับส่วนมาดูเอเก้จะอยู่ปีกขวาแล้วก็โยก ซานโชไปอยู่ซ้ายแล้วก็ดันเอ็นคุนคูไปเล่นตรงกลางแล้วก็จอร์จอยู่หน้าเป้าเลยแล้วก็อันนี้เอาซานโชออก นะครับผมก็คงเอาจอร์จลงมาอยู่ ปีกขวา นะครับผมแล้วก็ เนโต้ขึ้นไปเล่นหน้าเป้าเออประมาณนั้นนะครับผม ประมาณนี้นะสำหรับ ในช่วงเปลี่ยนตัวนะครับผมนะเล่นประมาณนี้นะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยก็ เดี๋ยวเราไปว่ากันในเรื่องบทสัมภาษณ์นี่เป็นทั้งหมดนะสำหรับสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงแล้วก็ตัวสำรองที่ส่งมา สี่คนวันนี้นะครับก็มีเด็กๆพอสมควรนะนะผมลิกกี้วอลเนี่ยนะผมแลนดอนเอเมลาโนนะแล้วก็ ชูไมล่าเมอูกาก็ติดทีมมาด้วยนะเจเนซิสแอนวี่นะผมก็ติดทีมมาด้วยนะครับผมนะชุดนี้นะก็แบบดาวรุ่งพอสมควรนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงแล้วก็ตัวสำรองที่ส่งมาอ่ะไปว่ากันบทสัมภาษณ์ คือที่ผมมาช้ายังไงผมก็รอบทสัมภาษณ์นี่แหละครับ นะ ไปว่ากัน คือสุดท้ายแล้วพอเกมจบหมดนะครับผมคือเชลซีจะบุกไปเยือนก่อนนะยอการ์เด้นนะครับที่รับปิดเวียนนาเกมนี้เป็นเจ้าบ้านนะแต่ว่ากลายเป็นว่ารับปิดเวียนนาไปเหลือสิบตัวแล้วก็ ยอการ์เด้นก็แซงชนะไปนะครับผมก็ ทำให้เข้ารอบรองไปเจอกับเชลซีนะเลกแรกเล่นวันที่หนึ่งพฤษภาคมเลยนะแล้วก็เลกสองวันที่แปดพฤษภาคมเช่นกันนะครับผมนะก็เชลซีไปไปไปเยือนก่อนแล้วก็อ่า แล้วก็กลับมาเล่นในบ้านนัดสองนะครับผมนะประมาณนี้ อ่ะโอเคไปว่านะครับ มาเรสกาบอกว่า อ่า เราไม่พอใจอย่างมากกับความพ่ายแพ้ครั้งนี้นะ เราน่าจะพยายามจัดการกับผลการแข่งขันแล้วก็คล้ายๆแบบ rotation นักเตะ นะครับผมพยายาม rotation แล้วก็หลีกเลี่ยงอาการบาดเจ็บเรามีเกมสำคัญในวันอาทิตย์เราอยู่ในรอบรองชนะเลิศ แล้วนะครับผมแต่เราพยายามจัดการตั้งแต่นัดแรกเลยนะครับผม คือตามก่อนหน้านี้ที่ ผมบอกไปใน before the match ที่เขาให้สัมภาษณ์เห็นไหมโอ้โหแบบประมาณว่าแบบเนี่ยคือเกมเนี่ยสำคัญแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปคิด ในเกมกับ ฟูแล่มวันอาทิตย์แต่การว่าเนี่ยมาพอแพ้ปุ๊บก็โอ้โหเนี่ยบอกให้ผลประมาณนี้นะครับผมคือยอร์เกนเซ่นเนี่ยบุกชนะลาปิดเวียนนา สี่หนึ่ง เลยนะเพราะว่าลาปิดเวียนนาโดนใบแดงสองใบเลยนะเหลือเก้าคนนะสุดท้ายแล้วอ่ะ นะครับผม เดี๋ยวก่อนนะ คือ เหลือไม่กี่คนอ่ะโดนใบแดงสองคนเนี่ยใช่นะครับผมก็เลย ไม่แปลกใจมิน่าทำไมถึงโดน สี่หนึ่ง เลยนะครับผมคือตอนแรกเนี่ยมันเสมอ อยู่นะแล้วก็ มีต่อเวลาพิเศษนะครับ เออ เพราะว่ายอร์การ์เด้นเนี่ยชนะไปในเกม สองหนึ่ง แต่ว่าสกอร์รวมมันเท่ากันเพราะว่าเกมก่อนเนี่ยลาปิดเวียนนา คือชนะมาก่อนเนี่ย นะครับผมสกอร์เดียวกันเลย สองหนึ่ง นะครับผมก็ต้องต่อเวลาพิเศษแล้วก็ลาปิดเวียนนายิงเพิ่มอีกสองประตูนะครับผมก็เลยชนะ สี่หนึ่ง ไปเข้าไปเจอเชลซีนะนะครับผม เดี๋ยวผมดูนิดนึงนะ ยอร์การ์เด้นเนี่ยทีมจากประเทศอะไรเอ่ยอยากรู้เหมือนกันนะ สวีเดนนะครับผมทีมจากสวีเดนนะ ก็เดี๋ยวติดตามกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวบทสัมภาษณ์ต่อนะครับ แล้วก็เขาบอกว่า ไอเดียของเราเนี่ยก็คือโดยเฉพาะแจ็คสันเนี่ยเราอยากให้เขา ลงไปเนี่ยเพื่อเสริมสร้างสภาพร่างกายให้ดีขึ้นให้แข็งแรงนะครับผมโคพาเมอร์มีปัญหาเล็กน้อยในช่วง พักครึ่งนะครับผมนะ ก่อนพักครึ่งก็เลยแบบ อย่างที่บอกก็คือ ต้องต้องเปลี่ยนตัวในช่วงนาทีห้าสิบแปดก็คือมันจะมีอยู่จังหวะหนึ่งคือเหมือนโคพาเมอร์กระเพกไปทีหนึ่งนิดนึงอ่ะเออกระเพกไปนิดนึง นะผมก็เลย พอเล่นไปครึ่งหลังไปแป๊บนึงมันก็ สักพักหนึ่งครับประมาณ สิบกว่านาทีก็เลยก็ต้องถูกเปลี่ยนตัวออกนะครับผม และเขาต้อง แล้วตัวมาเลสกาเองเขาบอกว่าต้องให้เขาเล่นแค่สี่สิบห้านาทีเหลือชั่วโมงหนึ่งเพื่อสร้าง เพื่อสร้าง tempo ของเกมนะครับผมสร้างจังหวะในเกมนะประมาณนี้ อ่าแล้วก็ อ่า เขาบอกต่อว่า โดยเฉพาะโอกาสที่เราพลาดไปเนี่ยมันน่าเสียดายมากเพราะเป็นตัวตัวง่ายๆนะในช่วงห้านาทีแรกเรามีโอกาสดีๆสองครั้งมัน มันสามารถเกิดขึ้นได้นะสำหรับประตูหวังว่า แจ็คสันกับโคพาเมอร์จะทำประตูได้ในเร็วๆนี้นะครับผมนะ แล้วก็เขาบอกว่าผมคิดว่าคืนนี้สำหรับผมบรรยากาศมันดีมากนะผมไม่เห็นช่วงเวลาที่แย่ๆจากแฟนๆเลยผมพูดไปแล้วว่าเราต้องการดึงพวกเขาเข้ามีส่วนร่วมนั่นคือสิ่งที่เราต้องทำนะครับ ผมไม่รู้เหมือนกันนะพักครึ่งมีเสียงโห่นิดนึงนะ ครับ แล้วก็เขาบอกว่า มันเป็นกระบวนการที่เราจะต้องเรียนรู้เรามีเกมมากมายในซีซั่นนี้ทุกคน คือคนต้องเรียนทุกๆสามวันและตัดสินใจว่าจะ rotation นักเตะยังไงหมุนเวียนนักเตะยังไง เมื่อใด มันเป็นกระบวนการเรียนรู้สำหรับผม เรายังมีเกมเล่นอีกแปดเกมทั้งหมด คือรวมนัดชิงด้วยมั้ยนะผมแปดเกมเขาอะนะผม ก็อาจจะรวมนัดชิงด้วยอาจจะเป็นเก้าเพราะว่าในลีกเนี่ยหกนัดใช่ป่ะแล้วก็ รอบรองในสองนัด อ่า นะคือเอาเป็นว่าถ้าถ้าถึง รอบชิงก็อาจจะเก้านะผมประมาณนี้นะนะ สำหรับเรา สำหรับทีมเชลซีนะแล้วก็ เขาบอกว่า แน่นอนว่า ความพ่ายแพ้นะมันเป็นความพ่ายแพ้สำหรับเขาเราในคืนวันนี้นะครับผมเราแพ้เกมนี้ผมคิดว่าสโมสรหนึ่งในช่วงเวลานี้คงรู้สึกมั่นใจมากขึ้น นะครับผมเมื่อ เมื่อเขา พอเวลาสกอร์มันใกล้กันอ่ะแบบ มีโอกาสที่จะแซงนะผมพวกเขาก็มั่นใจนี่คือฟุตบอลครับเราและสามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างรวดเร็วคือเวลาลีเกียวอร์ซอเขาเริ่มมีโอกาสเห็นไหมพอทำประตูแล้ว เขาเร่งเลยครับแล้วก็ทำได้ดีอ่ะคือวันนี้เหมือนต้องการเอาชนะจะเข้ารอบหรือไม่เข้ารอบก็ตามนะครับผมเปลี่ยนเกมมันเปลี่ยนไปเร็วมากนะครับผมก็ประมาณนี้สำหรับบทสัมภาษณ์นะไม่ได้เอามาทั้งหมดแล้วกันนะครับ อ่าเดี๋ยวมีอันนึงนะผม อ่า เรื่องของลิสเจมนะ ทิ้งท้ายนะอีกสองอันนะครับลิสเจมเอ่อคือมาเลสกาพูดถึงลิสเจมเกี่ยวกับ ดูเหมือนว่าเหมือนไม่ค่อยไม่ค่อยเคารพคู่แข่งประมาณนี้นะผมคือเล่น เหมือนไม่ได้ให้ความเคารพอ่ะเออเล่นวันนี้เหมือนจะโชว์เหนืออะไรประมาณนี้นะมาเลสกาเขาบอกว่าคืนนี้คงไม่ใช่การแข่งขันแต่เป็นทีมอื่นเราเคารพการแข่งขันทั้งฤดูกาลนะคืนนี้คงเป็นเพราะสกอร์นำอยู่ศูนย์สามมั้ง มันก็เลยคุณอาจจัดการได้ไม่ดีพอนะครับผมเออคือเหมือนลิสเจมก็แบบ ติดประมาทไง นะผมไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับผมก็คือคุณติดประมาทกันนั่นแหละ นะ แล้วก็ เขาบอกต่อว่า เดี๋ยวนะ เนี่ยกองหน้าทำประตูไม่ได้นะผมก็คือ พูดไปแล้วตะกี้นะก็คือเรื่องการทำประตูโอเคอ่ะประมาณนี้นะผมผมข้ามไปอันหนึ่งก็เนี่ยอันนี้อันเดียวที่พูดถึงลิสเจมส์นะที่ดูแล้วเหมือนไม่ค่อยเคารพคู่แข่งประมาณนี้เหมือนแบบไม่เล่นเต็มที่อะไรอย่างนี้นะครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันก็ พิจารณาดูเอานะกันแล้วกันแล้วกันนะครับผมคือถ้าใครอยากจะดูเกมเต็มๆก็ดูได้นะ แต่ถ้าผมแนะนำก็คือ ครึ่งแรกมันอาจจะพอดูได้แต่ครึ่งหลังเนี่ย มันรับไม่ค่อยได้แล้วกันนะผมคือ เล่นไปงั้นๆนะครับ เพราะว่าเหมือนรู้ตัวเองว่าโอ้ยนำสูงจากคือทัศนคติแบบเนี้ยเล่นบอลยุโรปผมบอกเลยนะ ไม่ดีในระยะยาวผมพูดแค่นี้ครับ เหมือนกับว่าประมาทเหลือเกินนะผมยังไงก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวไปว่ากันต่อใน Before the Match Game กับ Fulham นะครับผมว่าจะเป็นยังไงยังไงก่อนจากไปนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจกับผมหากคุณมีหัวใจเป็นสีน้ำเงินเราคือทีมเดียวกันสำหรับวันนี้ในช่วง AfterTheMatch เกม Conference League นะครับเลกสองที่เชลซีเปิดบ้านแพ้ให้กับลีเกียวอร์ซอไป หนึ่งต่อสอง แต่เชลซีก็ ผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศด้วยประตูรวม สี่ต่อสอง ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ